इदं खोपन भिक्खवे दुःखं अरियसच्चं जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्या।
เหมือนกับว่าถ้ามันมามาหาเราเราก็เข้าไปหามัน มันไม่โผล่ให้เรามาเห็นเราก็เข้าไปจับมันเลยเมื่อเราจะไปจับปลาเนี่ย เราไปตกเบ็ดมันไม่มากินเหยื่อแล้วก็ลงไปหามันในน้ำเลย
ใช่ไงแล้วจะทำยังไงผมก็ทำอยู่ผมก็ทำเหมือนเดิมไง
อ่า ก็เนี่ยตรงที่จะมาบอกเมื่อกี้อุบายเข้าไปหาเราในดินน้ำลมไฟเนี่ย
ถึงแม้ถึงแม้ผมขณะที่ผมไปยืนอย่างที่ลงไปเดินลงสวนใช่ไหมก็คือรู้ในการการที่ยืนอาการที่ยืนเนี่ย
อืมอืม อืม
รู้ในอาการที่ยืนก็ก็ดีแต่ให้รู้ขึ้นไปอีกว่า อาการที่ยืนเนี่ย
มันมีอะไรบ้าง
มีอะไรก็คือเอาเรื่องของธาตุดินเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไปในอาการที่ไม่ใช่อาการที่ยืนอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่
ให้รู้ไปที่
ที่จะมาต้องการนิยมรู้ตรงนี้ไว้นิดนึงคือเราปฏิบัติเพื่ออะไรปฏิบัติเพื่อให้มันหายหลง
ธาตุดินน้ำลมไฟ อ่า
แต่นี่เราทำไงจะให้มันหายหลงได้ก็คือต้องยกในสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดให้เป็นธาตุดินน้ำลมไฟที่ว่ากายานุปัสสนา
อืม
กายนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใช่ไหม
อืม
แล้วเราเห็นยังไงคือไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ในเมื่อเห็นมันเป็นดินเห็นเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟแล้ว เมื่อนี้มันเป็นดินมันก็จึงไม่ใช่สัตว์ใช่ไหม
ใช่
มันจึงไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนและไม่ใช่เราด้วยเขา
อืม ถูกต้องใช่
มันก็เป็นแค่ดินนั่นเองในเมื่อมันเป็นดินมันก็เลิกหลง
โอเค
เออ
อย่างนั้นผมก็ยังไม่ต้องเอาอาการนั่งนอนยืนเดินมาจับอย่างเดียวให้เพิ่ม ความเอ่อให้เอาธาตุดินเนี่ยมา
ใช่ไปแทรกอยู่ในอาการของเขาเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้รู้อาการเคลื่อนไหวนะเรารู้ว่าดินเคลื่อนไหว
อ่า
น้ำเคลื่อนไหวลมเคลื่อนไหวนี่คือรู้ตรงนี้
ให้รู้ดินน้ำลมไฟที่เคลื่อนไหวนะ
ใช่
ไม่รู้ไม่ให้รู้ในแค่อาการ
อย่างเดียว
นั่งนอนยืนเดินอย่างเดียว
ไม่ใช่
ไม่เอานะ
ไม่เอา
ไม่ให้รู้อย่างนั้นละ
ไม่รู้เนี่ยคือให้ให้มันรู้ลึกไปฝ่านั้น
ให้รู้มากขึ้น ให้รู้ลึกไปอีกว่าเป็นดินเป็น
ดินน้ำลมไฟเคลื่อนไหว
เรียกว่าเป็นก้อนดินได้ไหม
ใช่ก้อนดิน
ก้อนน้ำก้อนไฟก้อนลมได้ไหม
ได้
คือผมรู้สึกว่าผมติดในความรู้สึกที่เป็นก้อนอ่ะ
นั่นแหละเป็นก้อน ดินก้อนดินมันเคลื่อนไหว
เพราะว่าผมเห็นเมื่อเดือนพฤษภาผมเห็นตัว
ก้อนน้ำก้อนลมก้อนไฟเคลื่อนไหว ต้องใช้จินตนาการเนี่ยใช้ปัญญาเข้าไปอย่างคิด เข้าไปเทียบเอาสัญญาเนี่ยเข้าไปเทียบ
คือเมื่อกี้บอกเอาสัญญายกเอายกสัญญาขึ้นมาเทียบ
พอสัญญานี้พิจารณาไปแล้วมันจะกลายเป็นปัญญาขึ้นมาเอง พระนนท์ไปเทศพระ คือพระกิริยามานนท์เนี่ยที่พระเจ้าบอกให้จงตั้งเอาเอาเอารูปมาสัญญาตั้งขึ้นมาเอานามมาสัญญาตั้งขึ้นมาพระเจ้ากล่าวว่าอย่างนั้น
อ๋อ
จริงๆที่เราใช้ก็คืออาศัยสัญญานะต้องอาศัยสัญญาตั้งขึ้นมาเอารูปมาสัญญาตั้งขึ้นมา
อืม
เอาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตั้งขึ้นมาโดยจินตนาการยกขึ้นตั้งขึ้นมา ถ้าเราไม่มีสัญญาขึ้นมาตั้งเราจะไม่เห็นเลย
อืม ถูกต้องต้องมีสัญญา
ช่วงนี้อาจจะถือว่าไม่ใช่ช่วงปฏิบัติใช่ไหมเป็นช่วงโยนิโสใช่ไหมฮะเพราะช่วงปฏิบัติเราจะพยายามละสัญญาทุกอย่างละ
ใช่ เมื่อถึงไอ้ตัวสัญญานะละที่หลังโยม
ฮะ
ตัวสัญญาจึงเหมือนบันได
ครับ
เมื่อเราขึ้นบ้านนั้นเราก็เตะบันไดทิ้งซะ ถ้าหากเรายังไม่มีบันไดขึ้นไปเนี่ยเราจะขึ้นบ้านได้ยังไงอ่ะ
ตอนนี้เราแค่
ต้องใช้สัญญา
ทำความเข้าใจก่อน
ต้องอาศัยบันไดต้องอาศัยสัญญาไปก่อน
แล้วค่อยปฏิบัติ
ใช่เมื่อถึงที่สุดเราก็โยนบันไดทิ้ง
คือเราเดินความรู้สึกว่าเหมือนกับหุ่นเดินอ่ะ
ใช่
คือลักษณะตรงนั้นคือคือเราเดินเหมือนกับไม่ใช่ตัวเราแค่รู้แค่เหมือนกับหุ่นนะไม่ไม่ใช่ตัวเรา
ต้องรู้ภายในหุ่นด้วย
ลูก
ภายในหุ่นมันมีน้ำมีน้ำลมไฟเท่านั้น
ต้องลง
ที่จะมาให้อุบายตรงนี้เพราะอุบายเนี่ยมันสำคัญมาก อุบายนี้จะเห็นได้ไวมากที่สุดกว่าอุบายอื่นมันจริงโยมเห็นด้วยอุบายอื่นก็ได้แต่มันเห็นไม่ชัด
อันนี้มันหยาบอย่างเงี้ย
มันช้า
เมื่อกี้คำถามของคุณสุรินทร์คือว่าเขาถามว่า คือเอาสัญญานี่ก็คือถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
ที่ที่เห็นว่าเป็นหุ่นก็ถูกแล้วแหละแต่ภายในหุ่นนั้นน่ะมันมีดินน้ำลมไฟอยู่หรือเปล่า เห็นอย่างนั้น
อืม
คือเห็นอะไรก็ช่าง หุ่นมันหุ่นที่มันเดินเนี่ยรู้ว่ากายเนี่ยเป็นหุ่นก็จริงแต่ว่าภายในหุ่นมันมีดินน้ำลมไฟประกอบอยู่ด้วย
เราเราเราต้อง
แต่
ให้ให้รู้สึกเป็นก้อน
เพื่อให้มันหายหลงเท่านั้นที่จะมาให้อุบายทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้มันหายหลง
รู้สึกเป็นก้อนดินก้อนน้ำก้อนลมก้อนไฟ
อืม เพื่อให้มันหายหลงทำไงจะหายหลงก็คือต้องในเมื่อเราเห็นชัดด้วยความเป็นดินน้ำลมไฟเนี่ยเมื่อเป็นดินแล้วแล้วมันจะหลงเหรอ
อืม
มันก็เลิกหลงใช่ไหม
เห็นด้วยเห็นด้วย
อืม
เห็นเห็น
อันนี้ตัวนี้ที่จะทำให้ไว
เห็นหลักการนี้เห็นเห็นด้วยกับหลักการนี้เพื่อต้องการไถ่ถอนตัวตัวเราออก
ตัวหลงตัวเราออก
อืม
แต่แต่มันก็จะได้เฉพาะช่วงช่วงที่เรา
ใช่ก็ช่วงที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ย
อ่าคิดอยู่ตอนนั้นนะ
ใช่
พอพอเดี๋ยวไป
ต้องปฏิบัติเลยนะคุณสุรินทร์ไม่ใช่บอกว่าไม่ปฏิบัตินะ
พอพอเราไปกลับไปทางโลกแล้วมันก็คงเหมือนเดิมอ่ะ
คือเอาเฉพาะโยมไม่ต้องคิดถึงว่าวันจะกลับบ้านล่ะ
ไม่รู้นี่
มัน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 ก็ยังไม่รู้จริง
เอาตรงนี้เนี่ยถ้าโยมเห็นตรงนี้แล้วโยมจะรู้จริงเอง
ใช่
อ๋อเลยนะ
มันไปใช้ข้างนอกได้เลยถ้าเกิดรู้
รู้บ่อย
โยมรู้ที่สุดของมันตรงนี้แล้วโยมจะแจ้งเอง
ๆอ๋อรู้บ่อยๆเข้าใช่ไหมคะ
เนี่ยในขณะที่โยมมามาเข้าคอร์สปฏิบัติเนี่ยนี่คือ
แบบ
วิชาเบื้องต้นที่โยมที่โยมต้องทำเดี๋ยวจะมาจะมีต่ออีกตรงนี้อีก
อืม
โยมทำตรงนี้ผ่านก่อนแล้วกัน
ค่ะ
แต่ผมมีความสุขอย่างที่บอกว่าผมเห็นความจริงเมื่อเดชพาตัวเองเห็นรูปเป็นก้อนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมผมผมสุขใจนะผมมีความศรัทธาแล้วผมก็รู้สึกใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข
อืม อืม
โดยที่ไม่ได้ไปทุกข์อะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทางโลกหรือที่เรากระทบเลย
ใช่ดี นั่นแหละดี ดีแล้ว
อันนั้นเพราะว่าเราเราปล่อยวางได้แล้ว
ดีดี
ไป
ก็ก็เพราะมันมันมันรู้สึกมันเห็นรูปเป็น
คือ
พอ
ก้อนอ่ะ
คือจิตจิตมันพลิกไง
เอา
เออมันมันเปลี่ยนแปลงไปหมด
จิตมันเปลี่ยน
เปลี่ยนจนแบบเราคล่องแคล่วมากเลยมันคล่องแล้วเราไม่ทุกข์เลยจะบางคนจะว่าเราเนี่ยอุ้ยไปเป็นสัปเหร่อ
อืม นี่จะมีโยมดูดินน้ำลมไฟเสร็จได้ไหม โยมต้องดูขันธ์ห้าต่อด้วยนะ
อ่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อาการเดียวกันเหมือนกับที่เรายกดินน้ำลมไฟเนี่ยมีเราตรงไหน ยกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขึ้นมามีเราตรงไหน ให้น้อมลงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่าที่เป็นไปได้
ขันธ์ห้านี่ขอให้ดูให้ครบแล้วกัน
ด้วยครบ
นอกไม่ใช่เอาแค่ธาตุไม่ใช่ดินน้ำลมไฟอย่างเดียวเอาทั้งสัญญา
ดิน คือดินน้ำลมไฟในรวมแล้วว่ารูป
รูป
จบไปก่อน
แล้วก็เวทนา
ยกเวทนาขึ้นมาในรูปมันเนี่ยไปหาเวทนาในรูปมันเนี่ย
ทำไปใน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 ทีละครั้งใช่ไหมฮะแต่ว่าทำให้ครบ
ใช่เนี่ย ให้ครบ
ทำทีละครั้งแต่ทำให้ครบ
ทำที่เดียวกันเนี่ยให้ครบ
ทำที่
ดินน้ำลมไฟก็เริ่มต้นมาจากกายเนี่ยให้ครบเลยอยู่ในกายทั้งหมด
ใช่
เวทนาก็ดูในกายเนี่ยให้ครบสัญญาก็อยู่ที่กายเนี่ยสังขารก็อยู่ที่กายเนี่ยวิญญาณก็อยู่ที่กายเนี่ยจนครบหมดทั้งกองเดียวกันคือกาย เท่านั้นจบลงจบลงที่กาย
เอากายที่ก่อน
อยู่ในกาย
ดินน้ำลมไฟในกายเวทนาในกาย
อืม
ดูดู
สัญญาในกาย
สัญญาในกายสังขารในกาย
ในดูครั้งเดียวก็คือดูรวมรวมใช่ไหมคะรวมรวมในใน
ค่อยค่อยๆซ้อนแนบไป
ในแต่ละครั้งค่ะ
ทับเข้าไปซ้อนเข้าไป
แต่แต่แต่ไม่ใช่ว่าแยกดูนะคะ
แนบไป สมมติสมมติว่าอันนี้คือกายนะโยมจับไปเนี่ยดินน้ำลมไฟสี่อาการเนี่ยแล้วโยมก็ หมดครบสี่อาการเสร็จแล้วแล้วโยมก็ขยายขยายในนี้เนี่ย พยายามขยับเลื่อนขยื่นขยื่นขยับเอาขยับว่า มาเห็นกายภาพกายดินน้ำไฟชัดแล้วขยับหาเวทนานี่เนี่ย
อืม
ในกายตรงไหนเป็นเวทนา แล้วก็ขยับหาสัญญาในกายนี่แหละขยับหาสังขารวิญญาณในกายนี่แหละมันอยู่ที่เดียวกันหมดเนี่ย
อืม
ซ้อนกันไปซ้อนกันไปทีไม่ต้องยกออกแล้วหาเพียงแต่ขี้คายหาไปทีละตัวในมัน
งั้น
ในกายนี่แหละ
นะเอาตรงกายก่อน
เอาตรงกายเนี่ย
เพราะมันเห็นมันหยาบมันเห็นง่าย
เพราะต้องถ้าหากเราไม่มีกายเราจะไม่เห็นเวทนาเลย
อืมใช่
จะไม่เห็นสัญญาไม่เห็นสังขารที่กายต้องมันนามทั้งสี่ต้องแนบที่กายทุกตัวเลย
สัญญาดูจะดูดูยากนะเพราะมันเป็นนามธรรมไปหน่อยสัญญา
ในขณะที่เราไปจำอ่ะที่เราไปรู้ว่าดินน้ำลมไฟเนี่ย
ครับ นี่คือสัญญาละ
ใช่ทำงานแล้ว
อ๋อเห็น
ใช่ไหมล่ะ
สังขารล่ะและสังขารล่ะ
ในขณะ ก็ขณะที่เราไปพิจารณาเนี่ยที่ขี้คายมันออกเขี่ยมาอันนี้เป็นดินน้ำลมไฟอันนี้เป็น เวทนาสัญญานี่สังขารก็ทำงานอยู่แล้วตอนเนี้ย
สังขารก็ทำงานละ
แล้วขณะที่เราไปรู้ว่าดินน้ำลมไฟ ก็วิญญาณก็รู้อยู่เนี่ย
อ่าตัวรู้ก็รู้อยู่
ใช่นั่นคือวิญญาณขันธ์
มันเหมือนกับว่ามันมามันมันแนบกันมาแนบกันมาแนบกันมา
ใช่ เพียงแต่รู้แยกถอยอาการมารู้หน้าที่การทำงานของมันที่มันทำงานอยู่ขณะเดียวนั้น
เหมือนเป็นชั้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 น
แล้วเวทนาล่ะคะก็คือตอนนั้นเราจะเฉยเฉย
ความรู้สึกไม่ความ
ใช่ไหมคะ
เฉย
เฉยเฉย
สุขทุกข์
ค่ะมันก็คือ
ความรู้สึก
ทีเดียว
ที่กายนี่แหละ
อ่าจริงๆมันก็สัมพันธ์กันอยู่ตรงนั้น
ที่กายความรู้สึกที่กาย
สัมพันธ์เนี่ยตอนนี้เราเราเพียงแต่ถอยพลิกดูอาการของมันแต่ละตัวพลิกดูพลิกดูดินน้ำลมไฟพลิกดูเวทนาพลิกดูสัญญาพลิกดูสังขารพลิกดูวิญญาณในที่เดียวในมือมือเดียวเนี่ยแหละ
อืมอืม
อาจารย์ลักษณะที่ที่เราดูลมใช่ไหมเราดูลมเสร็จทีนี้มันเข้าออกเราทำอะไรไม่ได้มันก็ธรรมชาติของมันแต่อยู่ๆแบบเห็นไหมมันมันสัญญามันขึ้นแล้ว
อืม ใช่ อืม
เห็นไหมมันก็มันก็ดับของมันเราดูตัวนี้เข้าดับคือคือมันไม่เที่ยง
ใช่ คือดูดูยมต้องดูธาตุดินน้ำลมไฟให้ครบจำนวนของมันมันก่อน เมื่อครบเสร็จแล้วแล้วก็มาดูเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้ครบ แล้วก็เพ่งซ้อนลงไปเลย เหมือนกับเอ็กซเรย์ฉายลงไปทั้งดินน้ำลมไฟทั้งเวทนาสัญญาสังขารกองเดียวกันหมดเนี่ยมีเราอยู่ตรงไหน
ดีครับ
สุ่มลงไปเลยตรงไหนเป็นเรา
ดีครับเห็นภาพเลย
เออถูกถูกเห็นภาพแล้วสัญญาขึ้นถึง
พระอาจารย์พูดแล้วเห็นภาพ
เรา
ซูมเข้าไปเลยทั้งหมดเลยเนี่ยที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยขยายลงไปเลย
ดูดินน้ำลมไฟก็คือดูดินก็คือดูแข็งดูนุ่มดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะท่าน
ใช่ ผมเป็นดินฟันเป็นดินเนื้อเป็นดินหนังเป็นดินกระดูกเป็นดิน
อ๋อ
อ่า
น้ำลายน้ำเสลดน้ำเลือดน้ำเหลืองเนี่ยเป็นน้ำลมหายใจเข้าออกนี่เป็นเป็นลม
อันนี้ก็คือต้องเอาสมาธิมาช่วย
สัญญาสัญญาที่เรามีอยู่แล้ว
ความอบอุ่นในร่างกายเนี่ยเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ย อุ่นรู้สึกว่ากายอุ่นเนี่ยเป็นไฟ
เป็นเป็นไฟ
เนี่ยจับตรงนี้
เอาสัญญาที่มีอยู่
แล้วก็แล้วก็เวทนาเข้าไปแนบ
ค่ะ
สัญญาเป็นแนบสังขารวิญญาณแนบเมื่อรวมเป็นก้อนเดียวกันแล้วเนี่ยก้อนขันธ์ห้า แล้วโยมก็ฉายลงไปอีกทีนึง ซูมเข้าไปในนั้นเลยว่ามีเราตรงไหน ในดินน้ำลมไฟทั้งหมดเนี่ย
ใช้จิตตัวเดียวนี่แหละ
จิตตัวเดียวเข้าไปซูมเนี่ย
เห็นภาพพระอาจารย์พูดนี้เห็นภาพคือจะเห็นภาพอีกอีกอีกมุมหนึ่งนอกจากที่อ่านจากของท่านอาจารย์แนบแล้วซึ่งอาจจะเป็นตัวอักษรมากไปแล้วก็ต้องใช้ความ
นี่จะมาให้สอนให้ดูตัวของมัน
อันนี้ดี
ดูตัวของมัน
ดีวันนี้
ไม่ได้ดูในตัวไอตัวชื่อมัน
ดีใจ
ต้องการให้ดูตัวมัน
แล้วแล้วอย่างอย่างที่โยมนะคะบางทีบางทีนะคะโยมจะรู้สึกว่าโยมดูความรู้สึกของโยมเอง
นั่นแหละก็คือดูที่โยมรู้สึกนั่นคือตัวเวทนานั่นเอง
นะคะดูดูไปแล้ว ตัวเวทนานะคะ
ใช่
แล้วทีนี้โยมก็จะเกิดความรู้สึกว่า เราเราเรานี่คือใครอย่างนี้ค่ะอันอันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรคะ
นั่นแหละใช่ใช่ ก็เนี่ย
โยมโยมจะจะเคยเคยเคยมีความรู้สึกอย่างนี้เอ๊ะเราคือใคร
ไอ้ตัวสังขารมันก็ถามเราเราคือใคร
เรา
นั่นก็ถูก
ใช่ไหมคะ
เราคือใครใครคือเรา อันเดียวกันเนี่ย
ใช่
จริงๆก็คือ หาเราให้เนี่ยอันนี้คือตัวเดียวกันที่จะมาให้โยมหาเนี่ยหาเราอันไหนเป็นเรา
แล้วต่อจากพี่ของพี่รู้นี่คือเราคือใครแล้วยังไงต่อฮะให้
มันไม่มีนะ
ให้ให้เพิ่มคือให้ให้ก็คือถามถาม
ก็ก็ในเมื่อในเมื่อมันไม่มีเราทั้งหมด
ถามอยู่แค่นี้
ไม่มีเรานั่นเองรู้สึก
โยมก็ยงย้อนไปถามเนี่ยในเมื่อไม่มีเราแล้วหลงอะไร
อ่าหลงเอาเรื่องหลง
อืม
เราไปหลงอะไรในในสิ่งที่มันไม่ใช่เราเนี่ยเพื่อถามจิตมัน เมื่อจิตว่าเห็นมันมีเราเมื่อไหร่โอ้เราไปหลงอะไรไปหลงของไม่มีเราเหรอ จิตเขาก็โดดหนีเองเนี่ย
อืม
เพราะเราความจริงเหมือนไฟเข้าไปจี้แสงสว่างไปจี้มันก็โดดหนีปึงเลย
แต่เราก็กลัวมันโดดหนีนะคะรู้สึกอย่างนั้น
กลัว
ยึดอีกละ
พี่พี่อนุนีอย่ากลัว
ยึดยึดยึดเหรอยึดกลัวมันโดดหนี
เผชิญมันเลย ต้องชกกับมันต้อง
ไม่ต้องกลัว
มันอย่าง
ต้องชกกับมัน
เราเราต้อง
คิดว่าเดี๋ยวมันจะโดดหนี
เราต้องเชื่อความจริงสิ
ใช่อย่ากลัวพี่อนุนีงั้นเดี๋ยวไปถ่ายถอนตัวตนไม่ได้
มันมันไม่ไถ่ถอนคือพอพอมันยึดไปแล้วมันก็เหมือนมันเดิม
ปฏิบัติตรงนี้ต้องยอม ต้องยอมตายโยม
ยอมตายจริงนะพี่อนุนีถ้าเกิดเธอเธอ
มันไม่ยอมตายเนี่ย
โหย
เดี๋ยว
มันเพราะว่ามันมีห่วงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาจะบอกให้วิธี
ยอมรับ
ต้องบอกเคล็ดลับบอก
ห่วง
เดี๋ยวจะบอกวิธีตายให้โยมหาก่อนแล้วกัน
เคล็ดลับ ต้องบอก บอกเคล็ดลับให้เจอ
โยมไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปว่าว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นว่ามันจะหนีหรือหนีไม่ต้องไปรอถ้าไปรอว่าเมื่อไหร่จะโดดยังยังไม่ใช่นะเป็นสัญญาหมดเลยเป็นมันหมาย
รออยู่นะคะเพราะว่ามันก็กลัวว่ามันมันมันจะมันจะมันจะนั่นลึกๆแล้วโยมยังมีห่วงอยู่นะ
ไม่ต้องกลัวมันจะโดดหรอก
มันมัน ใช่มันโดดโดดยากค่ะอยู่ตรง
มันแค่เห็นความจริงนั่นแหละถ้ามันโดดมันโดดไปนานแล้วเนี่ยมันนี่ใครโดดไปไหนแล้วมันแค่ไปรู้ความจริงเฉยๆว่ามันไม่มีอะไรให้ยึด
ใช่
โอ้ไม่มีอะไรเลยแค่นั้นจิตก็สบาย
นี่มีโอกาสทองแล้วเนี่ยอย่ากลัวนะโอกาสทองแล้วเนี่ยถ้า
โอกาสท้อง
อืม
เห็นปุ๊บไอ้ห่วงทีหลังเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเอาตรงเฉพาะหน้าให้ได้ก่อน
ห่วงห่วง ห่วงเยอะห่วงที่เยอะ
สะสมไปเยอะ
ห่วงห่วงกับทุกข์โยมจะเอาไหน
เออ
ใช่แต่รู้ว่ามัน
ไอ้อารมณ์เกิดขึ้นมาพระพุทธเจ้าบอกห่วงเกิดขึ้นแล้วเหรอ
ราหุล
เออ นั่นแหละพระองค์ต้องยอมทิ้งห่วงก่อน
โอกาสทองมาเลย
ท่านยังรีบเข้าป่าเพื่อไปตรัสรู้ก่อนแล้วค่อยกลับมาสอนที่หลังท่านยังตัดใจตรงนั้นเลย
ใช่เนี่ย วิธีตรงนี้ต้องเอาตัวเองก่อน
นี่ก่อนให้เราตัวเองให้พ้นทุกข์ก่อนตุนนิพพานด้วยก่อนแล้วเราก็ไปสอนลูกหลานเราทีหลัง
ใช่เออโอกาสทองเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยยิ่งดี
อืม เนี่ยโยมมีโอกาสอะไรเนี่ยโยมไปหาตัวนี้แล้วกัน
บางที ดูดู
เออ
ดูความรู้สึกรู้ความรู้สึก
ในเมื่อมันไม่ใช่เราแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่เราแล้วแล้วเราไปหลงอะไร
สองคำถามสองอย่าง
ความจำมันชักเสื่อมอะไรความ
เดี๋ยวจะมาจะเรียกเรียกมาสอบทีละคน
ดีดีฮะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วกัน
เนี่ยนี่ได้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 เคล็ดลับแล้ว
ค่ะอาจารย์
วันนี้วันนี้จะไปค้นตามนี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกมาสอบทีละคน
ต้องพักผ่อน กราบขอบพระคุณค่ะ
อ่าไปค้นเอาแล้วกันเอาไว้ได้ เป็นไงโยม ที่ที่มาอธิบายเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ ครับฮะก็ลองไปลองไปสำรวจตัวเองก็รู้สึกว่า
เอา
จริงๆตัวเราเนี่ยขันธ์เราที่เป็นกายนี่ก็เหมือนกับมดเหมือนกับแมวเหมือนกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันก็เกิดมาตามธรรมชาตินะฮะมันก็ นะพอเรา เราตายไปมันก็มาจากเซลล์นะฮะที่เกิดในท้องแม่แล้วก็แล้วแต่โตขึ้นมาตามธรรมชาติของมัน
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็พอเราตายมันก็ มันก็เกิดสลายหมดก็จริงๆมันก็ไม่ไม่มีเรานะแต่คราวนี้พอดูขันธ์ที่เหลือนะฮะจะเป็นเวทนาสังขารวิญญาณคือมันก็เป็นสิ่งที่เราสัมผัสแล้วก็ตัวรู้คือตัววิญญาณเนี่ยนะฮะเป็นตัวที่
สลายหมด อืม
คอยสะสมสิ่งเหล่านี้นะสัญญาก็สะสมเราเปิดตามาก็เห็นใบไม้ใบไม้สีเขียวมันดีไม่ดีเราก็เป็นความจำทั้งนั้นเรียกว่าเราเอาความชอบไม่ชอบพวกนี้สะสมเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะ
อืม อืมอืม อืม
ประสบการณ์สภาวธรรมต่างที่เกิดขึ้นนะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันสะสมมา
ใช่
แล้วก็ทำให้มันเกิดการยึดนะฮะว่าเอ๊ะ
เป็นตัวสัญญาขึ้นมา
ฮะถ้ามีสัญญาแล้วก็มีสังขารปรุงแต่งกันแล้วแต่นี่ว่าเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ไม่ดีถ้าเห็นทรายมันแห้งๆแดดร้อนๆก็ไม่ดีนะฮะ
อืม
ผิวเราถ้าเจอลมพัดมาเย็นๆดีนะแต่ถ้าเกิดเจอแดดร้อนๆก็ไม่ดีนะฮะ
อืม ใช่ใช่
เราจะใส่ความหมายพวกนี้อยู่ตลอด
ใช่
ก็เลยมองว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเผื่อ
ถ้าเราไม่หมายมันซะแล้ว
ฮะถ้าเราไม่หมายอย่างเช่นคนที่อยู่แอฟริกาเขาโดนแดดทุกวันเขาก็ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะแต่เราไปหมายมันว่าเราอยู่เมืองไทยถ้าเรามีที่ร่มเราก็จะเข้าที่ร่ม
อืม ก็คือเราไปหลงสมมุตินั่นเอง
ฮะพอเราหลงก็เหมือนกับว่าเราไป ไอ้ทั้งขันธ์ทั้งห้าเนี่ยนะทั้งวิญญาณทุกอย่างทั้งทั้งห้าขันธ์เนี่ยนะมารวมกันแล้วก็
อืม
เอ่อประกอบเป็นตัวเราเนี่ยนะว่าเราไป หลงแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดร่างเราอยู่เฉยๆถ้าเรา ไม่ไปกำหนดว่ามันมันเราไม่มี
แค่นี้ที่ที่โยมบอกเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เมื่อเกิดมาเรามีทุรูป
ฮะมีตัวรูปใช่
เมื่อมีรูปจึงมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามมา
แล้วเรา มันตามมาใช่
เมื่อรูปดับ เวทนาก็ดับใช่ไหมคือรูปตายนั่นเอง
ใช่ฮะ
เวทนาดับสัญญาก็ดับสังขารวิญญาณก็ดับหมด
หมดเลย
ไม่มีเหลือ
ฮะ
และสิ่งที่ถูกรู้ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่สิ่งที่เราถูกเข้าใจทั้งหมดก็ดับหมดใช่ไหม
ดับไปด้วยถูกต้อง
ไม่มีเหลือเลย
ใช่ฮะ
นั้นตัวผู้รู้ที่โยมรู้อยู่นี้ก็คือตัววิญญาณขันธ์นั่นเอง
ใช่ฮะใช่
ในขณะที่เราไปตามรู้ว่าขันธ์ไม่เที่ยงก็คือใครก็คือวิญญาณไปรู้ว่าขันธ์ไม่เที่ยง
ครับฮะ
มันก็เป็นสมมติมัน
ครับ
เมื่อเราดับแล้วตัวรู้นี้จะอยู่ไหม
ไม่อยู่ฮะหายไปด้วย
อืม ดับด้วยแล้วจะเราไปยึดตรงไหนได้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรยึดเลย
ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะเดินยืนนั่งนอนอะไรมันเป็นกิจที่เหมือนกับว่าเราตั้งสมมติขึ้นมาว่าตรงนี้มันร้อนนะเราก็จะเดินไปหาที่เย็นนะ
ใช่
ตามสัญญาเรามีนัดเราก็จะต้องไปทำงานวันนี้มาหาหลวงพ่อเรามีสัญญาว่าจะต้องมาปฏิบัติธรรมเราก็มาทำปฏิบัติ
อืม ใช่ ที่เราหลงก็หลงอยู่แค่นี้นะโยม
ครับ
หลงตรงที่เราเราที่ว่าเป็นผู้รู้เนี่ย
เราไปยึดฮะยึดผู้รู้
ที่ว่ารู้เนี่ยเป็นของเรา
ครับ
ขณะที่เข้าใจทุกขณะที่เราเข้าใจก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นผู้เข้าใจนะ เป็นสภาวะของเขาที่เขาเข้าใจกันเอง
อืมที่ไปรู้
เรียกว่าขันธ์ห้าไปรู้ขันธ์ห้า
ครับ
รูปไปรู้รูปนามไปรู้นามนั่นเอง
ฮะ
สมมุติไปรู้สมมุติ
ครับ
จึงไม่มีเราอยู่เลยสมมุติ
ครับ
มีเราไหมนะ
ไม่มีไปหมดก็
ไม่มีแล้วไปยึดอะไร
ฮะมันก็ไม่ต้องยึดอะไรมันไม่มีกิจอะไรก็ไม่ยึด
แล้วที่ว่าไม่ยึดเนี่ยใครไม่ยึด
ฮะก็
ใครไม่ยึดรู้ป่ะ ที่โยมพูดมาคิดว่าที่มันไม่ยึดนะใครพูดออกมา
ก็คือตัวรู้อีก
ก็เป็นขันธ์ใช่ไหม
อ่าก็ยังเป็นขันธ์อยู่
มันก็ไม่เที่ยงใช่ไหม
ถูกต้องครับ
มันก็ดับหมดเลย
ฮะ
ไม่มีอะไรเลยทุกอย่าง
ก็คือไม่มีอะไรจริง
ไม่มีอะไรให้เอาได้เลย
ครับ
ดับหมด
ฮะ
ทุกอย่างทุกอาการเกิดขึ้นมาทุกสภาวะนี่เกิดขึ้นล้วนแต่ตั้งอยู่ดับไปทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่ไหม
มันก็เป็นไปของมันอย่างนั้น
ทุกทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา
ครับ
ก็เนี่ยความเข้าใจที่ว่าครับเมื่อกี้ก็ดับไปเป็นธรรมดาของมัน
อืม
แม้แต่สิ่งที่ถูกเข้าใจก็ดับไปเป็นธรรมดาของมัน
ครับ
เรียกว่าเป็นสภาวะทั้งหมดเรียกว่าสภาวะธรรมก็ได้
อืม
สภาวะธรรมทั้งปวงจะเป็นหน้าตาทั้งหมดเลย ไม่มีตัวตน ไม่มีอะไรยึดทุกอย่างเลย
ครับที่ว่าพอจะเข้าใจแล้ว <laughs> หลวงพ่อครับ
แม้แต่โยมว่าพอเข้าใจนี่ก็ยังเกิดดับ
อ่าก็ดับแน่นอนฮะตัวรู้อยู่ตรงนี้
อืม มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่เราหลงก็หลงอยู่ตัวเนี่ยตัวสุดท้ายนี่แหละ
อืม
ทุกขณะ ดับหมดเลย
ก็ต้องวางตรงนี้ให้ได้นะไม่มีอะไรเลย
ใครวางเราก็วางไม่ได้ละโยม
อืม
ที่โยมว่าจะวางนี่ก็ยังขันนั่นแหละ
อืม
ขันมันว่าจะวางมันก็เชื่อไม่ได้เช่นกันจริงๆแล้วมันก็วางกันไม่ได้หรอก
อืม
มันไม่มีใครวางใคร ไม่มีใครยึดใคร
ครับ
พอเราไปว่าให้ความหมายว่ามันยึดมันก็เลยเป็นหมายว่ายึดขึ้นมา พอเราไปความหมายว่ามันวางมันก็เลยวางขึ้นมาจริงๆไม่มีใครวางใคร
อืม
ไม่มีใครยึดใครวางก็สักแต่ว่าวางยึดก็สักแต่ว่ายึดเพราะวางนั้นก็ไม่เที่ยง
อืม
ยึดนั้นก็ไม่เที่ยง วางก็ไม่ใช่ตัวตนยึดก็ไม่ใช่ตัวตนยึดก็เป็นขันธ์ห้าวางก็เป็นขันธ์ห้าเองจึงไม่มีอะไรให้เอาไม่มีอะไรยึดเลย
อืม
มันเป็นธรรมชาติของมัน
ครับ
เราต้องเข้าใจธรรมชาติตรงนี้ด้วย
อืม
ถ้าเรายังอยากชนะมันอยู่เราก็จะเป็นแพ้มันอยู่
โอเค
จึงไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ ยึดก็ไม่ใช่เรา
อืม
วางก็ไม่ใช่เรา ใช่ไหม ยึดก็ไม่เที่ยงวางก็ไม่เที่ยงยึดก็ไม่ใช่ตัวตนวางก็ไม่ใช่ตน เพราะนั้นจะยึดหรือจะวางก็ช่างมัน
อืม
แค่อาการหนึ่งของสมมุติ
ครับ
อาการหนึ่งของขันธ์ท่านเองใช่ไหม
อืม
ให้โยมจะเป็นอะไรขึ้นมา
ก็ไม่ต้องทำอะไร
อืม ไม่มีอะไรให้เราทุกอย่างเลย
<laughs> ไม่มีอะไรต้องทำอะไรเลยครับ
อืม มันโง่อยู่แค่นี้แหละ
ครับ
โง่ใช่ไหม
ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
เห็นเห็นตัวโง่ยัง
เราวางเออฮะก็คือเราไปยึดมันซะทุกเรื่องนะก็เลยมีปัญหา
ใช่เห็นเห็นตัวโง่หรือยังเนี่ย
เห็นนะครับ
โง่เพราะตัวนี้เองโง่ที่เราไม่เห็นตัวเรา
ครับ
โง่ที่เราคิดจะไปวางมันเองจริงๆเราวางมันไม่ได้
อืม
โง่เพราะเราไปหลงยึดกับมันเองเพราะเราจริงเราก็ยึดไม่ได้ ใครไปยึดธรรมชาติได้ล่ะ กลางวันกลางคืนยึดมันได้ไหมล่ะนั่นคือธรรมชาติ อยากให้เป็นกลางวันก็ไม่ได้ถ้ามันเป็นกลางคืนอ่ะไม่ได้ใช่ไหม กลางคืนก็ทำให้สว่างก็ไม่ได้ แล้วกลางวันก็ทำให้มืดก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็ก็มืดเดี๋ยวก็สว่างของเขาเป็นธรรมชาติของเขา
ก็ต้องเป็นไปตาม
เพราะมันมีสุข เราจะเกิดความพอใจขึ้นมามีทุกข์เราจะเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเพราะนั้นสิ่งที่ถูกหรือทุกข์มันก็เกิดขึ้นธรรมชาติของมันและความพอใจไม่พอใจก็เกิดขึ้นได้เพราะเรามีรูปนั่นเอง เพราะเรามีรูปจึงมีสัมผัสได้ว่ามีสุขมีทุกข์มีพอใจไม่พอใจ ถ้ารูปดับแล้ว
ไม่มี
สุขทุกข์ก็ดับพอใจไม่พอใจก็ดับหมด
อนิจจัง
อืม ทุกอย่างดับหมดสัญญาก็ดับ ก็เราปฏิบัติเพื่อไม่ให้หลงในสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่ออะไรเพื่อไม่กลับมาใส่มันอีก ถ้าเราไม่มีรูปไม่มีเวทนาไม่มีสัญญาสังขารวิญญาณเราก็ไม่มีอาการต่างๆที่สัมผัสขึ้น พอเราไปยึดรูปเราต้องกลับมาว่ายตายเกิดอีกแต่ทำไมเราจะไม่กลับมาว่ายตายเกิดก็คือมายึดในสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดนี่แหละ ไม่เอามัน ดับมันนะดับความยึดมั่นเป็นอุปทานนะ เพราะตัวอุปทานก็ไม่ใช่ของเราอุปทานก็เป็นอุปทานของใคร
ก็ของตัวเรา
ของขันธ์เนี่ย
ของขันธ์
อืม
ยึด
ตัวยึดเหนี่ยวก็เป็นยึดเหนี่ยวของขันธ์
ยึด
ตัวอยากปล่อยวางก็ขันธ์นั่นแหละคืออยากปล่อยวางเอง ก็ไม่เที่ยงเช่นกัน อันนั้นจะเที่ยงก็ไม่ช่างไม่เที่ยงก็ไม่ช่างยึดก็ไม่ช่างไม่ยึดก็ช่างนั่นคือขันธ์หมดเลย
ช่างหมดเลยครับ
เป็นอนัตตาทั้งหมดเลย ก็มีแค่นั้นนะโยม
ต้องไปทำทำใจให้เข้าใจเรื่องนี้
เนี่ยเนี่ยตรงความเข้าใจทุกอย่างที่โยมเข้าใจทุกขณะเนี่ยที่ปรุงออกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่สมมุติ
คือตัวเราสมมติหมดครับ
ไม่มีเราเลย
เดี๋ยวผมก็ก็คือรอทำการบ้านพรุ่งนี้ต่อนะ
มันก็ อืม ก็มีแค่นี้โยมในเมื่อมีแค่นี้เราโยมจะเอาให้เป็นอะไรขึ้นเนี่ย ไปทำการบ้านเพื่อให้มันเป็นอะไรขึ้นเนี่ย
ก็อยู่กับปัจจุบัน ฮะไม่ไม่ต้องทำอะไรละ
ไม่มีอะไรยึดแล้ว
เข้าใจครับไม่ต้องยึดอะไร
ทุกอย่างก็เป็นสมมุติเข้ามา
เราก็ ฮะ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้องยึดอะไรไม่ต้องมีอะไร
อืม อืม
ครับ
มันนี่มีอะไรให้เอาแล้วจะให้โยมไม่เอามันเป็นอะไร รู้ก็ยังไม่ใช่เรา
ครับ
สิ่งที่ถูกรู้ก็ไม่ใช่เราแล้ว
ครับ
เพราะนั้นมันจะรู้ก็ช่าง ไม่รู้ก็ช่าง รู้ก็เป็นสมมติของมันไม่รู้ก็เป็นสมมติของมันยึดก็เป็นสมมติของมันไม่ยึดก็เป็นสมมติของมัน จะไม่ให้มันยึดก็ไม่ได้ก็ของมันมันหลงกันอยู่มันต้องยึดก็ขันธ์ห้ามันหลง ขันธ์ห้ามันโง่ก็ใช่ ขันธ์ห้าเป็นวิบาก นั้นอะไรเกิดขึ้นก็จงปล่อยวางมันธรรมชาติของมัน ไม่ยึดเหนี่ยวมันมันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน ยอมมันยอมรับความจริงในสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมด
ยอมรับความจริงทั้งหมดในธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติของเขา
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผม
โล่งโล่งหรือยัง
โล่งครับ
ใครโล่งอ่ะ
โล่งก็ตัวโล่งแต่ก็ไม่โล่งไม่ไม่สนใจตัวละ
ใครโล่งหรือเปล่าตอนเนี้ย
ก็ตัวรู้เนี่ยโล่ง
ก็ขันนะมันโล่ง
อ่าก็ยังขันโล่งอยู่
ขันโล่งไม่ใช่เราเลยใช่ไหม
ฮะใช่
โล่งนี้ก็ยึดไม่ได้เช่นกัน
ก็จะไม่ได้ครับ
เป็นอาการสภาวะหนึ่งของเขา
ครับ
นี่ก็แค่นั้นเนี่ยโยม
เข้าใจนะฮะ
ทุกอย่างก็เป็น
ลึกซึ้งมากครับอันนี้สุญญตาจริงๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกอย่างมันก็มีแค่นี้แหละ อ่าสาธุโยมชื่ออะไรอ่ะ
สุรินทร์ฮะสุรินทร์ฮะ
อ่าชุลินนะ
ก็มาเอ่อเพิ่งมาเรียนกับพระอาจารย์คุณอาจารย์อมรประมาณสักสามสี่เดือนนี่เองครับก็เป็นศิษย์ศิษย์หลังๆครับ
น่าดีละโมทนาเนี่ยไปทำต่อเลย เดี๋ยวงานจะเรียกมาสอบใหม่เดี๋ยว
ขอบคุณ
ก็มีอะไรยึดแล้วโยมก็ดูไปนะ ทุกอย่างมันยึดไม่ได้แล้ว อืมนี่
และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องปรมัตถ์กับบัญญัตินะฮะในแง่ของว่านี่คือการปฏิบัติทั่วไปนะว่าเวลา
เนี่ยแหละคือปรมัตถ์แหละ
ฮะก็คือว่าเราก็สัมผัสความเป็นจริงแล้วก็
เนี่ย ที่เราสัมผัส
ไม่ไม่ไปใส่บัญญัติในจิตได้
ที่ที่เราสัมผัสความเป็นจริงเนี่ยคือสัมผัสปรมัตถ์แหละ
ครับฮะ
ที่เราเรียนมาก็คือบัญญัติเฉย
อืม ลึกฮะฮะทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะทุกอย่างที่เราเห็นสัญญาทุกอย่างเห็นเนี่ยคือเราตัดตรงนี้ออกเห็นปุ๊บเราก็อยู่กับปัจจุบัน
ถ้าเราตัดตัดบัญญัติทิ้งมันก็เหลือแต่ปรมัตถ์
ฮะก็คือทุกอย่างฮะแล้วเราก็ลองยอมรับสภาพความเป็นจริงของมัน
ปรมัตถธรรม ยอมรับสภาวะของปรมัตถธรรมว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับไม่เอาสัญญาไม่เอาสังขารไม่เอาทั้งสิ้นก็คือ
ปัญญาก็ไม่เอานะ
ไม่เอาเลยปัญญาก็ไม่
ปัญญาปัญญาก็ไม่เที่ยง
โอเค โอ้ลึกมากเลยครับ
ปัญญาก็สมมติขึ้นมาเป็นบัญญัติขึ้นมาเฉย
สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมา วาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมา วายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ